สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับสูตรหวยยี่กี่ Dog-lotto Ai นะครับ มาอยู่กับแอดมินเป็นประจำเช่นเคยนะครับ เปิดสูตรขึ้นมานะครับแล้วก็มาเลือกห้องแล้วแทงตามกันได้เลยนะครับสูตรนี้เป็นการคำนวณตัวเลขด้วยระบบ เอ ไอ นะครับ เอ ไอ จะคำนวณตัวเลขแล้วก็วิเคราะห์ ให้เรานำมาซื้อแทงตามกันได้เลยนะครับ เลือกห้องกันก่อนนะครับเปิดห้องมาครับให้เลือกห้องที่มีแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินแบบนี้นะครับขึ้นพร้อมกันแบบนี้ครับสามารถแทงตามกันได้เลยนะครับห้องที่หกนะครับรอบที่หนึ่งร้อยแปดครับนี่ครับดูจากสถิติด้านล่างนะครับ แถบสีเขียวรูปยิ้มคือเข้านะครับจุดสีแดงคือไม่เข้าครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่าเข้าหกรอบติดนะครับตรงนี้ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นรอบที่เจ็ดกันเลยครับซื้อตามห้องที่หกนะครับไปเลยครับสูตรนี้ใช้ได้ดีกับเว็บนี้ครับเป็นเว็บเฮียหมาตัวนี้ครับกดเข้าแทงหวยครับ แล้วก็ใช้ได้ดีกับ ยี่กี่เฮียหมาตัวนี้ครับออกผลทุกๆห้านาทีครับ รอบที่หนึ่งร้อยแปดครับ กลับมาดูที่ตัวสูตรนะครับสูตรให้รอบที่หนึ่งร้อยแปดครับอ่าสองตัวล่างนะครับเลขคี่ครับรูดหลังครับไปซื้อเลยครับ มาที่สองตัวล่างครับ แล้วก็รูดหลังนะครับเลขคี่ครับ กดเลยครับหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าครับ อ่ากดรูดแล้วก็ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ใส่ราคายืนยันส่งโพยได้เลยครับ อ่าเรียบร้อยครับรอบที่หนึ่งร้อยแปดครับ นี่ครับสำหรับตัวเว็บนะครับก็จะมียี่กี่ให้แทงตามทั้งหมดสองร้อยหกสิบสี่รอบนะครับออกผลทุกๆห้านาทีครับแล้วก็ซื้อตามแทงตามหาเงินกันได้เลยครับ เดี๋ยวระหว่างที่รอออกผลนะครับกลับมาที่ตัวสูตรนะครับ อ่านี่ครับ ตัวสูตรนะครับก็จะมีรายงานผลสิบห้ารอบล่าสุดให้ดูย้อนหลังตรงนี้นะครับดูตรงนี้ได้เลยนะครับว่า สิบห้ารอบล่าสุดออกอะไรบ้างนะครับนี่ครับล่าสุดออกเก้าเจ็ดครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นรอบที่เจ็ดนะครับนี่ครับจะเจ็ดรอบติดหรือเปล่านะครับสำหรับตัวเว็บนี้นะครับ โอเคครับ นี่ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับรอบที่หนึ่งร้อยแปดครับก็ถ้าขึ้นห้องแบบนี้ครับแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินขึ้นแบบนี้นะครับขึ้นพร้อมกันแบบนี้ครับสามารถแทงตามนะครับแล้วก็ซื้อตามกันได้เลยครับนี่ครับ ก็ตัวสูตรให้เลขคี่ครับรูดหลังครับนี่ครับก็ตัวเลขคี่รูดหลังทั้งหมดนะครับ สำหรับตัวสูตรก็จะวิเคราะห์ตัวเลขให้ทั้งหมดห้าสิบตัวครับแล้วก็กดซื้อตามรูดตามกันได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นครับรอบนี้ครับอีกหนึ่งนาทีครับออกผลครับ ค่อนข้างที่จะออกผลเร็วนะครับออกผลไปในห้านาทีนะครับสำหรับตัวเว็บนะครับแล้วก็ตัวสูตรนี้ครับเปิดสูตรขึ้นมาเจอห้องแบบนี้ก็ซื้อตามแทงตามกันได้เลยนะครับ อ่ะโอเคครับนี่ครับเครดิตปรับแล้วครับ รอบที่เจ็ดมาแล้วครับเจ็ดรอบติดครับนี่ครับสำหรับตัวสูตรนะครับถูกหวยเจ็ดรอบติดครับสำหรับตัวหวยยี่กี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวรอสถิติขึ้นนะครับ หลังจากตัวสูตร ปรับนะครับ หวยออกก็เดี๋ยวรอสูตรปรับหนึ่งนาทีครับอ่ะนี่ครับเข้ามาแล้วครับก็เจ็ดรอบนะครับ รอบนี้ครับโอเคครับนี่ครับสูตรปรับขึ้นมาแล้วครับเจ็ดรอบติดครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับอ่ะถูกหวยง่ายๆแบบนี้นะครับเจ็ดรอบติดครับสำหรับหวยยี่กี่ครับ Dog-lotto Ai นะครับเป็นการคำนวณสูตรด้วยระบบ เอ ไอ นะครับสำหรับตัวสูตรนะครับ เอ ไอ จะคำนวณตัวเลขแล้วก็วิเคราะห์ให้เรา นำมาซื้อตามแทงตามกันได้เลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวกลับมาดูที่หน้าเว็บกันก่อนนะครับอ่ะมาดูที่โพยหวยครับว่าเงินเข้าหรือยังครับนี่ครับรอบที่หนึ่งร้อยแปดนะครับ จ่ายมาแล้วครับนี่ครับสีเขียวเข้ามาแล้วครับรอบที่หนึ่งร้อยแปดนะครับตรงนี้ครับ จ่ายมาแล้วครับเรียบร้อยครับได้เงินแล้วครับแบบนี้ครับหาเงินง่ายๆเลยครับกับสูตรหวยยี่กี่ Dog-lotto Ai นะครับหากใครสนใจสูตรก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ @dog-lottoai นะครับสะกดตามนี้นะครับใส่ตัวแอดนำหน้าเข้ามาด้วยนะครับมีแอดมินคอยสอนสูตรแล้วก็ให้คำแนะนำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอ่านี่ครับ สถิติสวยๆแบบนี้ครับรวยๆถูกหวยกันทั้งวันแบบนี้นะครับกับสูตรหวยยี่กี่ Dog-lotto Ai นะครับนี่ครับเจ็ดรอบติดนะครับสำหรับรอบนี้นะครับ อ่านี่ครับหากใครสนใจสูตรนะครับ สวยๆแล้วก็ หาเงินง่ายๆแบบนี้ครับกับสูตรหวยยี่กี่ Dog-lotto Ai นะครับแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับแอดมินคอยสอนสูตรแล้วก็ให้คำแนะนำอยู่นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆนะครับกับสูตรหวยยี่กี่ Dog-lotto Ai นะครับแบบนี้ครับสำหรับตัวสูตรแบบนี้ครับเจ็ดรอบติดแบบนี้นะครับแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ @dog-lottoai ครับสวัสดีครับ